เลดี้ปรางตอบชัดหลังโดนโยง MV เพลงใหม่ โต้ง ทูพี กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์เมื่อนักร้องหนุ่มโต้ง ทูพีปล่อยซิงเกิลใหม่ที่เนื้อหาเพลง และมิวสิกวิดีโอถูกชาวเน็ตจับโยงว่าอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องราวความรักในอดีตกับอดีตคนรักอย่างเลดี้ปราง หรือปรางกนันรันจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ล่าสุดเลดี้ปรางได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าว โดยยืนยันว่าไม่อยากให้เกิดดราม่า และขอให้แฟนๆโฟกัสที่ผลงานเพลงของโต้ง ทูพีมากกว่า ปรางคิดว่าการที่เขาเป็นศิลปินไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของคนอื่นที่เขาได้ยินมา หรืออาจจะเป็นเรื่องของเขาที่เคยเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกปัจจุบันของเขาก็ได้จริงๆมันก็ตอบยาก เพราะเราไม่ได้เป็นเจ้าของเพลงด้วย ปรางเผยต่อว่าแม้จะได้เห็นผลงานใหม่ของโต้งแล้ว แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกอะไร และมองว่าเป็นเรื่องปกติที่ศิลปินจะใช้ความรู้สึกในช่วงเวลาหนึ่งมาถ่ายทอดเป็นบัตรทอเพลง ให้ทุกคนไปโฟกัสที่ชิ้นงานดีกว่า และถ้าวันหนึ่งเขาเลือกใช้ความรู้สึกก้อนนี้เขียนขึ้นมาเป็นเพลงก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาดีกว่าอย่างที่บอกหนูไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก แต่ไม่อยากให้เกิดกระแสดราม่าในสิ่งที่เขาตั้งใจทำมากกว่าปรางก็รู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกที่ดีนะจริงๆแล้ว มันไม่ใช่เรื่องแย่อะไรไม่มีใครเสียหายจากเพลงนี้